ครับ <coughs> ตอนนี้ครับ พ่อใหญ่อ้วนมาลอยถ่ายหนังเอกครับ ครับหนังเอกปลาหนองบัวน้อยฟิชชิ่งครับ หลังจากได้น้ำครับ บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นครับนี่ ครับข้างผีคือกันครับ ดูเลาะผมกับดินพอแห้งครับ นี่ ครับ บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับ ปลาผมครับ ปลาเก็ดทั้งนั้นครับพี่น้องครับ ปุ่นปุ่นเบิ่งปุ่นบ่แม่นบ่ได้ขังไว้เด้ครับพี่น้อง ให้พี่น้อง วิเคราะห์เบิ่งครับ ว่าอิหยังเกิดขึ้นกับหนองบัวน้อย ให้ใช้วิจารณญาณว่า ครับ ให้วิเคราะห์เบิ่งครับนี่อยู่หม่อง นเรศวรอยู่แหละครับนี่ หม่องนเรศวรนั่งหันมือวันที่2หันเป็นจังซี่ ถ้าหมู่เจ้าเอาแนวตัก ส่วนเอาขึ้นไปสั่งนี่ฟ้าวเด้อครับ ฟ้าว <laughs> บอกได้คำเดียวว่าฟ้าวครับ ผมสิ มาลอยถ่ายหนังเอกครับ ครับหนังเอกป่าครับ มัน ตอนผมออกมาปิดไฟมื้อเช้าครับ ผมว่าเป็ดไล่กัน ที่ไหนได้ครับ เป็นป่าครับ เป็นป่า มาวนกัน ครับ มาเกี่ยวกันผมก็เลยเอาไปเอากล้อง มาถ่ายวิดีโอครับ มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ว่า มันเกิดอิหยังขึ้นกับ บ่อหนองบัวน้อย ปลาหันว่าปลาบ่มีมาหลายแต่หั่นนี่ ปุ่นครับ เฮา สิจัดหนักจัดเต็มไปแล้วครับ ช่วงระยะ6 ปีนี่พี่น้อง ปลาซุมหมู่นี่มันบ่กินเบ็ดนี่ มันสิบ่ได้เอารถมาวิ่นขึ้นมันติความใหญ่ของมัน น้ำผมก็เอาน้ำเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นมาใส่พุ่นสูบใส่ตามๆพุ่น <laughs> เป็นบ่พี่น้องนี่มองเนี่ยพุ่นนี่ใกล้ๆผมนี่เด้ครับ บ่อยากอายจักเม็ดเอาเทิงกันลงไปสู่ เทิงกันลงไป <laughs> ครับ โอ้ อิจฉามึงเด้ไป <laughs> ครับพี่น้องครับวันที่2นี่ครับผมชนรัฐบาลนี่แล้วครับ เพราะว่าผมเปิดอาทิตย์แรกของเดือน ใครอยู่ชนก็เอ้าบ่ได้ว่ากันนะครับชนก็ชนไป ไอ้ดังกล่าวนี่ บ่ถอย แม้แต่รัฐบาลมาชนก็ยังสู้เลย พี่น้อง วันที่2 กุมภานี่ครับ หน่อยบ่หลาย ครับมาเก็บคะแนนครับ รางวัลนี่ผมบ่ลดแม้แต่บาทเดียวอยู่แล้วครับ มาเล่นมาม่วนนำกันครับ พอพื้นปลากะนี่แหละครับท้ายถ้ำเห็นอยู่นี่ ครับ คิดว่าจะพ่อได้เล่นอยู่นี่ละ เดี๋ยวก็ขึ้นมานี่ มันจิบขึ้นมาเป็นห่วงๆครับ บ่แม่นป่าซุ่มเก่าเด้ มันหลายกลุ่มอยู่ ครับมันหลาย พวกอยู่ครับ พุ่น ข้างพี่ครับ ข้างท้ายบ่อพี่ พุ่นเลาะฟัง ยับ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 ครับ นี่เลาะผม นี่ นี่ โอ้ย พุ่นครับพี่น้องครับ เอาเงี้ยปลาปุ่มปุ้ยมา เอาเลยครับงวดต่อไปครับ <laughs> บ่ว่าแต่เงี้ยปลาปุ่มปุ้ยละปลาจีนมัน บ่อึดปลาหนองบัวน้อยครับแต่ว่ามื้อโตสิหาวิธีเอาเป็นบ่เท่านั้นนะ มีหลายพันธุ์หลายยี่ห้อ แดงก็มี โอ้ยไกลๆพุ่นก็ หาว่า